ครับขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ ครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพา FC มาตามแนวทางของ พระวัดป่าสายอุดรนะครับผมเพื่อมารับชมรับฟังแนวทางนะฮะเพราะว่างวดเมื่อกี้ก็ เข้าแบบเฉียงๆนะครับ FC เข้าแบบตัวกันของปู่เนาะ08นะครับเนาะ ครับ บางท่านอาจจะเห็นในคลิปนะครับผมเข้าแบบเฉียงๆนะครับช่วง โค้งสุดท้ายนะครับพระวัดป่าอุดรนะครับ FC ครับครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับผมโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของปู่วัดป่าสายอุดรนะครับปู่ก็นั่งรอแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับผมไป
ค่ะ
อะ กราบนมัสการปู่
กราบนมัสการค่ะปู่
อืมเอาเจริญพรเจริญพรมันช่องใดแน่ล่ะมาผู้ก็
ครับ ก็
อัน
บ่ฮู้จักบ่เด้
ครับ
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะปู่ <chuckles> หลายช่องอยู่ <laughs> ค่ะอันงวดนี้ปู่มีต่องวดแล้วแม่นบ่ค่ะเ
<chuckles> หลายช่องอยู่
ก็
ป็นนิมิตบ่ค่ะ
นิมิตแต่ต่อหวดนั่นล่ะได้นิมิต
ครับ
อืม
อยู่นิมิตได้ต่อหวดอยู่
ค่ะ
อืม
ปู่นิมิตว่าจั่งใดแหน่ค่ะ
แต่ว่าปู่ก็อยากเอาตัวเก่ามาออกนำอยู่เพราะว่าตัวเก่าปู่ก็ยังห่วงอยู่นะ
ครับผม
อื
เพราะว่าปู่ได้เป็นตัวแต่เก่ามันต้องออกจังซี่นะ
ม ค่ะ
อ๋อครับ
เพราะว่าปู่ฝันคิ้วนะคันฝันแม่นมันต้องแม่นโลดนะ
ครับ ครับครับผมครับอืม
คือจังงวดนั้นก็ฝันว่าเอาโต๊ะมาจากอันหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ก็ออกมาก็ออกทั้งบนทั้งล่างซั่นน่ะ
ครับ ครับผมครับอืม
เข้ามาตลอดตลอด
อืมครับ
บางหนึ่งหันก็มาต่องวดก็
อืม
โยมก็บ่ได้เข้ามาตามโค้งสุดท้ายก็ออกคักๆ 159 ก็เลย
ครับแม่นอยู่ครับอืมครับ ครับเพราะว่าติดธุระเนาะครับเนาะ
บัดมื้อเข้ามามื้อนี้ปู่ก็บอกว่าโทรศัพท์ปู่แตกเด้อเอาอยู่เบอร์โทรศัพท์นำปู่ก็ว่าอยู่
เออ ครับ ครับอันตอนนั้นปู่ก็ได้เว้าให้ฟังอยู่ว่าโทรศัพท์ปู่แตกนั่น ครับ อาก็ได้ฟังอยู่บัดนี้ก็เลย
ปู่ก็บอกอยู่กันซุมโทรมาหลายๆปู่ก็บอกว่าซื้อเอาอยู่เบอร์โทรศัพท์ปู่โลดเด้อซั่นดอกคันบ่ซั้นก็เบิ่งทาง
ลงแต่เบอร์โทรให้เนาะ <chuckles>
YouTube ซั่นดอก
ครับผม
มันหลายสายเนาะจักสิว่า
ครับผม
ค่ะ
จั่งใดอธิบายอยากได้กับปากปู่เพิ่นว่า
ครับแม่นอยู่ครับ
ค่ะ
เบิ่งกันทาง YouTube ก็อันเดียวกันล่ะซั่นดอก
<chuckles>
ครับ
ค่ะ
บัดนี้ปู่นิมิตว่าจั่งใดน้อครับบัดนี้
เป็นนิมิตฝัน
อืม
ก็ได้เป็นตัวคือเก่าล่ะ
ครับ
เป็นตัวแต่ว่าบัดนี้เพิ่นให้เห็นแป๊บเดียวหน่อยๆนะแบบว่ามาเป็นตัวแบบอันนั่นนิมิต
โอ้ ครับ
ฝันล่ะบัดนี้แต่บ่มีโทรศัพท์แตกบัดนี้
ครับ โอ้ครับ <chuckles>
<laughs> โทรศัพท์แตกกันแต่ว่าเบิกเลขโทรศัพท์ยังอยู่ท้ายมันอยู่เด้ตัวหนึ่งอยู่เด้ปู่ว่าอยากจะเอาใส่นำกั้นอยู่
อืม โอ ครับๆก็ได้ครับ
ตัวสุดท้ายมันน่ะมันจะมีอยู่3คู่เนาะ
ครับผมครับ
มันมี10ตัวมันมีอยู่3คู่
ครับผม
มันก็ทั้งหน้าก็ออกมาแล้ว
ครับ
แล้วก็ทั้งหางก็อันออกมาแล้วยังอีกสุดอยู่
ตั้งกลางก็ออกแล้วครับ ครับผม
ปู่ก็เลยว่าอยากให้เอามาออกนำกันอีกอยู่
ครับผม อันทางนี้เด้อปู่ อั่นมี FC เพิ่นเข้ามาสมทบหลายปานใดล่ะครับพื้นเรานี่
ก็มีมาเรื่อยๆแต่ว่าคนละเล็กคนละน้อยก็บ่ทันพอดอก
อ๋อครับ ยังบ่เต็มที่เนาะปู่เนาะ
บ่ทันได้พอเทิงผู้จั่งหนึ่งก็โอ๊ยเสียดายเนาะมันออกทางหน้าเพิ่นว่า
ครับ ครับ
อืม
มันออกทางหน้าก็เอาแต่ทางท้ายเพิ่นว่า
ครับผม
ซื้อแต่ทางท้ายอันซื้อตั้งแต่อัน
คือครับคืออั่นซุมนี้เพิ่นก็บ่ทันได้บ่กล้าสั่งบ่กล้าให้ช่างมาเฮ็ดเนาะปู่เนาะ
ยังต้องรอก่อนเพราะว่าคันงบพอก่อนมันหลายนะ
ครับเพราะว่ามันบ่ทันได้พอครับ ครับผม
มันหลายก็ต้องให้ กะว่าให้พอก่อน
ครับอืม
ก็ได้แหน่อยู่ดอกแต่ว่ามันบ่ทันพอ
ครับครับ
ก็เลยรอก่อนหาเที่ยนั้นก็
ครับอืม
เพิ่นมารวมกันก็ว่ามันพอแล้วก็จั่งสิจ้างช่างทีเดียวนะ
ครับผมครับ
จั่งสิสั่งของลงมาเฮ็ดทีเดียว
ครับผม
เขาเจ้าก็มาเอาแต่ทางท้ายโพดตัวนี้ก็เลย เบอร์โทรนี่ก็เลย
<chuckles> เออ
ปู่ก็บอกว่ามันสิออกโทรศัพท์ผู้จั่งหนึ่งเพิ่นว่าโอ๊ยผู้ใดสิรู้ว่ามันออกทางหน้าเพิ่นว่า
เออ
<laughs> เอา
เออ
มัน
ก็บ่มี
ปู่คัน
หลาย
ผู้รู้จักคนเนาะ
ครับบ่รู้จัก
เบอร์
ปู่ก็บ่รู้คือ
คนคือว่าน่ะ
โทรศัพท์
กันปู่ก็
ค่ะ
บอกว่าฝันจั่งซี้ล่ะซั้นดอก
ครับผม
ค่ะ
ฝันว่าโทรศัพท์แตกนี่ล่ะซั้นดอกซื้อเอาอยู่ตามโทรศัพท์เด้อซั้น
ครับครับ
โอ
ดอก
เออ
บ่คิดว่ามันสิมาหลายปานนี้นะ
้
แม่นครับ
ค่ะ
เข้าเทิงทางหน้าเทิงทางหลังเทิงล่างเนาะเลข
<chuckles> เออ ครับ
อืม
ตัวเดียวกันก็เลย
ผมครับเออ
ค่ะ
อืม
อันใหม่นี่ปู่ก็ว่าสิ
อืม
เอาตัวเก่ามาออกนำอยู่
ครับผม
ตัวเบอร์โทรศัพท์ท้ายโทรศัพท์นี่ล่ะคันเป็นอันเก่ามันอยากเขียนหมุนแหน่ปู่ก็เลยอยากเขียนใหม่
อืม ครับผม
เอ๊ะผู้ใดเขียนหนังสืองามมาเขียนให้ปู่แหน่
นี่แหละครับ
โอ้ยเขียนบ่งามดอกปู่เอ้ย
บ่ไหวบ่ไหว
เออ
คือกันนั่นล่ะปู่เขียนโลดครับผม
มาลอก ฮะ
ครับ
ปู่เขียนเลยครับ
ปู่เขียนงาม
ผู้เขียนแหละครับค่อยศักดิ์สิทธิ์
ปู่เขียนเลยบ่
ครับผม
ค่อยเข้าบนเข้าล่าง
อ่า
ปู่เขียนเลยก็ตัวบ่งามปานใดแล้วหนังสือก็เลย
ผมจบสูงโพด
พอสบายมาตีมา
หือ
พอสบายมาตีปู่เขียนงาม
เอาไป
เอาผมบ่เขียนบ่งามเด้ปู่
บ่เป็นหยังมาโลดเอาอะไรมือเอาอะไรมือ
เอาลงไปเลย
เออ
<laughs> ค่ะรอปูจักหน่อยเนาะค่ะ
เขียนสีสันเขียนเก่ามาออกนำ
เอาบ่ทันได้วงให้แต่นะปู่ให้ปู่วงให้แหน่ว่าเน้นตัวใดครับ
อืม ตัวเน้นไหมค่ะปู
ฮะ
เน้นตัวใดค่ะ
โอ้ท่านบ่ทันขีดให้บ่ทันขีดให้
ครับผม
ขีดตัวเน้น
ครับ
เฮาเอาลงทางใต้ดีบ่
บอกครับไว้
ไว้นั่นก็ได้ค่ะ
เอาตรงนั้นล่ะปู่ได้อยู่ครับ
บนนั้นนะปู ครับ
ครับก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ
ปูกำลังจะวงให้เลยครับเด้อ
FC เตรียมปากกาจดไปเลยครับเด้อเดี๋ยวปู่เพิ่นสิเน้นให้อีกเทื่อหนึ่งครับ FC ครับ
ตัวเก้านี่สิเป็นตัวใดค่ะปู178 เนี่ยบ่ค่ะ
มันมี มันมีตัวเก่าตัวเก่า
อืม
ตัวเก่านำอยู่อันนี่คือปู่ได้ใหม่เด้อ
ครับ
ปู่ได้ใหม่นี่มันสิมีอยู่ 02 06แล้วก็
ครับ
อ๋ออันวงกลมตัวใหม่ก็ได้ค่ะ
7757 คือ757นี่อันนี้ก็เลยจับว่า7กับ1มันเป็นตัวเดียวกันก็เลยจับให้
ครับ
มันก็เลขตัวเดียวกันเลยจับลงว่าเป็น 157นะ
อืม ครับผม
ตัวนิมิตได้ไหมนี่
อืม
อันนี้มันเป็นเลขเก่าปู่คือนี่ล่ะท้ายโทรศัพท์นี่ล่ะนี่
ครับครับครับ
ก็เลย ปู่ว่ามันออกทางหน้ามาแล้วนี่เห็นบ่
873 ครับ
061ก็ออกมาแล้วบัดนี้ก็083 ก็ออกมาแล้วแม่นบ่โทรศัพท์เนาะ
ครับ ครับ ครับครับผม
บัดนี้มันเหลืออยู่ท้ายนี่บัดนี้ อัน873นี่ปู่ก็เลยว่าหาเทียมมันออกไรมา
ครับ
ปู่ก็เลยให้เอามาลงอีกนี่อัน
ครับ
873เนี่ย
ครับ
อัน178นี่คือเป็นตัวเก่าปู่ได้นิมิตว่าได้เป็นตัวนะ
โอ้ตัวนั้นนิมิตเป็นตัวมาเลยนะครับ
โค้งสุดท้ายปู่ก็มาจับออกให้เพิ่นเด้
ครับ
จับออกตัวนี้เป็น0
อืม
078เนาะมันก็นั่นอยู่ตัวอยู่หั่นก็เลยกัน
ครับ ครับ
ก็ถือว่าคันแม่นตัดเด่น2ตัวก็เข้าอยู่
ครับ
แต่ว่าตัวอัน098ยังบ่ได้เขียนไว้เนาะอันนี้มันเป็นตัวใหม่อันใหม่เนาะ
ครับ ครับ
ก็เลยบ่ได้เขียนใส่ไว้ ก็เลยบ่ได้เขียนใส่ไว้
อืมครับ
มันก็คันเฮาตัดเด่น2ตัวก็เข้าอยู่เด้
ครับ
098เนาะ
ครับครับผม
ครับผม
ก็เข้าอยู่
อืม
ก็เข้าอยู่ปู่ก็เลยว่ายันมันหลายตัวอันให้ไปตัดเอานะ
โอ้ ครับ ครับผมครับครับ
ปู่ก็ว่าอยู่
คันมักตัวใดก็ตัดเอาเนาะปูเนาะครับ
แต่ว่าตัวเน้นเดี๋ยวปู่สิเน้นให้เด้อคือตัวใดไหม
ครับอืมครับ
ตัวเจ็ดนี่นะตัว
ครับ
ขีดสีแดงนี่นี่
ครับ
เนี่ยตัวเนี่ยตัวใดไหมนี่ตัว
อืม อ่า
757นี่
ครับ
ตัว757ได้ไหม
อืม
ปู่เน้นให้อยู่757แล้วก็57
อืม
57เด้อนี่เด้อ 57
ครับ อันนี้เป็นบนเนาะปูเนาะ
อันนี้ชุดบน
ครับล่างนี่ยัง05กับ 06
แต่ว่าคันผู้มักกันเอาล่างก็ได้เด้อเพราะว่าเลขปู่มันเป็นเลขนิมิตเอาเหรียญบนล่างก็ได้เลข2ตัว้จับออกเนี่ย
ครับ โอ
โอ
ครับผม้
ครับ
อีก2ตัวจับออกนี่เหรียญบนล่างได้เพราะว่า3ตัวเฮาก็จังใส่บนเอา2 ตัวนี่ก็
ครับ
ยังค่อยอันนั่น
เก้า
ยังค่อยอันเอาลงล่างนำนะ
ครับผม
ปฏิว่าอัน บ่แม่นแต่บนนะเอาลงล่างได้2ตัวผู้จับ
05 06
อืม
ออกให้นี่ 5 57 57 75นี่เฮาจับออกเหรียญล่างก็ได้คันผู้มักล่าง
ล่าง 05 06 ครับ
เพราะว่าเหรียญบนล่างได้ แต่ว่าเลขปู่โดยมากมันมามันอยากมาจะ3ตัวปู่ก็เลยให้เขียนให้3ตัวจังซี่นะ
ครับผม
ก็คือจังแต่เริ่มจากงวดแรกพุ่นนี้เลขปู่เข้ามา
ครับ
มันเข้ามาจะ3ตัวจังซี่นะ
ครับ
คืองวดอยู่โต๊ะก็เข้า
อืม
ตรงๆแล้วเด้งวดนั้นที่อันปู่มันมาตัดเอาแต่ล่างนะ
ครับ
ว่าเอาตัวมาจากทางล่างงวดนั้นก็เข้า อัน068คักๆเด้
ครับ
068แล้วก็มาต่ออีกก็มา159อีกบัดนี้
ครับ
เนี่ยมันเข้ามาจะ3ตัวนะ
ครับ
แล้วก็มางวดนี้อีกก็มาเข้าโทรศัพท์อีกก็
อืม
087แต่ว่า มันก็อาจสิเป็นโต๊ดอยู่เนาะคันแม่นแต่ว่ามันก็เข้า3ตัวอีกคือเก่านะ
ครับผมครับครับ ครับผมครับ
มันเข้าแต่3ตัวนะ
อืมครับ 083ครับ083มันก็เป็นเขา3ตัวก็ซ้ำว่าเขาทั้งบนทั้งล่าง เลขเบอร์โทรศัพท์ของปู่นี่เนาะครับเนาะ
มันก็เข้าแต่เลขทั้งหน้าเลยเนาะ 061อะเนาะ
ครับ ครับผม
061ก็เข้ามาเลยนาน
ครับ
คันเราไปจับลอตเตอรี่ก็ได้เด้เนาะ
ครับผมครับ
ครับผม
สามตัวนี่ก็เข้าตรงๆเลยเออ
ครับ
มื้อนั้นปู่ก็บอกอยู่เด้อั่นมื้อมาหาปู่มื้อวันที่1อะน่ะ
อืม ครับ
เอามาปากกาบัดนี้ปู่สิอั่นบอกจดเอาซั่นดอกเบอร์โทรนี่ล่ะมันสิแตกอยู่โทรศัพท์นี่ล่ะซั่นดอก
<laughs> แม่นครับแม่นครับ
<laughs> เออปู่ก็บอกคักอยู่
ครับ
แต่ว่ามันเกิดขึ้นอยู่กับดวงเนาะ
ครับแม่นครับ
ผู้ใดก็เลยเออ โทรมาหาปู่หลายๆสายก็ปู่ก็บอกว่าซื้อเอาอยู่โทรศัพท์นั่นล่ะฝันว่าโทรศัพท์แตกซั่นดอก
อืม ส่วนหลายเขาก็สิ ปูเลยว่าเห็นกับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่วัดป่าสายอุดร นะครับ FC ครับ ครับแคปหน้าจอไว้นะครับ FC นะฮะตัวเลขอาจจะ เยอะนิดนึงนะครับ FC เพราะว่าเป็นเลขตัวเก่านะครับแล้วก็เลขเบอร์โทรของปู่นะฮะที่ปู่ได้เอามาลงไว้นะครับผม ครับเอาถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะโทรหาปู่ได้นะครับ FC แคปหน้าจอไว้ปู่ได้ลงเบอร์โทรไว้ที่กระดาษอยู่นะครับผมโทรหาปู่ได้ครับว่าปู่เน้นตัวไหน หรือว่าโค้งสุดท้ายปู่จะเป็นแบบไหนสามารถโทรหาปู่ได้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ FC ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ